ห้าอันดับ พระปิดตายอดนิยม จังหวัดชลบุรี อันดับที่ห้า พระปิดตาสายหลวงปู่ครีบ วัดสมถะ พระปิดตาหลวงปู่ครีบ วัดสมถะ จังหวัดชลบุรี วัดสมถะ หรือวัดอุทยานนที อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ท่านเป็นพระภิกษุชาวจังหวัดชลบุรี รุ่นไล่ๆกับหลวงพ่อเจียมวัดกำแพง ท่านเกิดเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อย ในสมัยรัชกาลที่สี่ มีความสามารถในการเทศน์มหาชาติ และเป็นผู้พัฒนาการศึกษาของคณะสงฆ์ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาศาสนจักรของจังหวัดชลบุรี จนเจริญไปมาก มีญาติโยมและผู้เคารพนับถือมากมาย ท่านถึงแก่มรณภาพในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด อายุได้ หกสิบหก ปี สำหรับการสร้างพระปิดตาของหลวงปู่ครีบนั้น คงเป็นเหตุที่ท่านเป็นพระซึ่งมีความใกล้ชิดกับหลวงพ่อเจียมวัดกำแพง สมัยก่อนอาณาเขตวัดติดต่อกัน มีเพียงป่าไม้และบ้านเรือนชาวบ้านไม่กี่หลังเป็นเขตกั้น ท่านสร้างพระปิดตาเนื้อผง เช่นเดียวกับหลวงพ่อเจียม เนื้อพระดีมีความเก่า เป็นเนื้อผงแบบเนื้อกะลาสีน้ำตาล พิมพ์ทรง พระปิดตาหลวงพ่อครีบ จำแนกพิมพ์ได้คือ พิมพ์มหาอุด พิมพ์นิยม เศียรโต หลังอูม และหลังยัน พิมพ์มหาอุด พิมพ์นิยม เศียรเล็ก หลังอูม และหลังยัน สำหรับเนื้อพระปิดตานั้น เป็นเนื้อละเอียด สีน้ำตาลอ่อน และสีน้ำตาลเข้ม แบบเนื้อกะลา เช่นเดียวกับพระปิดตาของจังหวัดชลบุรีทั่วไป พระปิดตาของหลวงพ่อครีบนั้นเป็นที่นิยมมาแต่โบราณ เป็นพระยอดนิยมของชาวจังหวัดชลบุรี เรียกกันว่าพระยอดขุนพลแห่งพระปิดตาของเมืองชลบุรี ถือกันว่าถ้าหากพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อภู่ และหลวงพ่อเจียมไม่ได้ ให้หาพระปิดตาของหลวงพ่อครีบไว้บูชาไม่มีผิดหวัง อันดับที่สี่ พระปิดตาสายหลวงพ่อโต วัดเนินสุทธาวาส พระปิดตาหลวงพ่อโต วัดเนินสุทธาวาส จังหวัดชลบุรี พระปิดตาเนื้อผงคุกรัก สร้างโดยหลวงพ่อโต วัดเนินสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นพระที่มีความเก่า หรือมีอายุมาก รองจากพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว พระปิดตาหลวงพ่อภู่ และพระปิดตาหลวงปู่เจียม หลวงพ่อโตหรือเจ้าอธิการโต ท่านเกิดเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง หลวงพ่อโตท่านเกิดที่จังหวัดเพชรบุรี เช่นเดียวกับหลวงพ่อแก้วและหลวงปู่ภู่ ท่านได้ย้ายมาอยู่และอุปสมบทที่เมืองชลบุรี จนถึงมรณภาพในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด อายุได้ เจ็ดสิบห้า ปี สำหรับการสร้างพระปิดตาของหลวงพ่อโต วัดเนินสุทธาวาสนั้น สร้างขึ้นประมาณ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบ เมื่อคราวสร้างอุโบสถวัดเนินสุทธาวาส มีทั้งหมดสามพิมพ์ทรงด้วยกัน คือ พิมพ์แข้งซ้อน พิมพ์นิยมแข้งยก พิมพ์นิยมแข้งติด ด้านหน้าพระเป็นรูปพระเศียรโล้น มีมือคู่หนึ่งปิดตาในท่านั่งขัดสมาธิราบ ด้านหลังมีสองแบบคือ หลังยันและหลังเบี้ย สำหรับเนื้อหาของพระมีทั้งเนื้อละเอียดและเนื้อหยาบ สีน้ำตาลอ่อนถึงสีน้ำตาลเข้มเกือบดำ พระปิดตาของท่านมีการออกแบบค่อนข้างเรียบง่าย แต่เนื้อแห้งและจัด มีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม เช่นพระปิดตาทั่วไป อันดับที่สาม พระปิดตา สายหลวงปู่ภู่ วัดนอก พระปิดตาหลวงปู่ภู่ วัดนอก จังหวัดชลบุรี ถือว่าเป็นพระภิกษุร่วมสมัยกับหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์ ท่านเป็นคนเพชรบุรีเช่นเดียวกับหลวงพ่อแก้ว ธุดงค์มาเมืองชลบุรีพร้อมกับหลวงพ่อแก้ว ท่านเกิดประมาณ พ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบ ในปลายสมัยรัชกาลที่หนึ่ง จึงนับว่าเป็นพระภิกษุรุ่นโบราณรูปหนึ่ง การสร้างพระปิดตา ไม่แน่ชัดว่าหลวงปู่ภู่สร้างพระเนื้อผงขึ้นตั้งแต่เมื่อใด แต่เป็นพระปิดตาเนื้อผงมีอายุสมัยเดียวกับพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์ เนื่องจากท่านทั้งสอง ทั้งหลวงปู่ภู่และหลวงพ่อแก้ว มีความสนิทสนมกัน วิธีการสร้างพระคงจะคล้ายกัน ถือเป็นพระเนื้อผงสีน้ำตาลอมเหลือง ถึงสีน้ำตาลเข้ม มีทั้งเนื้อละเอียด เนื้อผงใบลานสีดำ เนื้อผงคุกรัก และจุ่มรัก สังเกตดูพระปิดตาเนื้อผงของเมืองชลบุรี มีเนื้อหาคล้ายๆกันทุกสำนัก พระปิดตาของหลวงปู่ภู่ ถือว่าเป็นพระปิดตาเนื้อผง มีพระพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยม เช่นเดียวกับพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์ และเป็นพระยอดนิยมของจังหวัดชลบุรี ปัจจุบันหาได้ยากมาก แม้มีเงินก็อาจหาเช่าไม่ได้ สำหรับพิมพ์ทรง ด้านหน้าจะมีพิมพ์เศียรตัด พิมพ์เศียรมน พิมพ์ปิดทอง ด้านหลังมียันอุใหญ่ ยันอุเล็ก และหลังเรียบแบบไม่มียัน อันดับที่สอง พระปิดตาสายหลวงปู่เจียม วัดกำแพง พระปิดตาหลวงพ่อเจียม วัดกำแพง จังหวัดชลบุรี นับว่าเป็นพระเกจิอาจารย์รุ่นเก่าองค์หนึ่งของจังหวัดชลบุรี ท่านสร้างพระปิดตามหาอุดเนื้อผงอันศักดิ์สิทธิ์ไว้เมื่อกว่าหนึ่งร้อยปีมาแล้ว สำหรับการสร้างพระปิดตาของหลวงปู่เจียม ไม่ปรากฏหลักฐานว่าท่านสร้างพระปิดตาเนื้อผงขึ้นมาตั้งแต่เมื่อใด แต่นับถึงปัจจุบันพระของท่านคงมีอายุไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยปี โดยท่านมรณภาพในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ การสร้างพระจึงต้องสร้างก่อนหน้านั้นหลายปี พระปิดตาหลวงพ่อเจียมวัดกำแพง อาจจะเรียกว่าพระปิดทวารก็ได้ เพราะมีมืออีกคู่หนึ่งโยงก้นด้วย นับว่ามีพระปิดทวารเนื้อผง ซึ่งมีสร้างไม่มากสำนักนัก เนื้อพระเป็นเนื้อผงคุกลัก ทาลัก พระเนื้อละเอียด สีน้ำตาลอมเหลือง พุทธคุณ ด้วยเหตุว่าหลวงพ่อเจียมเป็นพระผู้แก่กล้าในทางพุทธคม พระที่ท่านสร้างจึงมีความขลังทุกด้าน ถือว่าเป็นสุดยอดของพระปิดตาจังหวัดชลบุรีทีเดียวอันดับหนึ่ง พระปิดตายอดนิยม จังหวัดชลบุรี คือพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์ จังหวัดชลบุรี ถือว่าเป็นพระปิดตาเนื้อผงยอดนิยม อันดับหนึ่งของจังหวัดชลบุรี หรือจะว่าเป็นพระปิดตาเนื้อผงยอดนิยมสูงสุดของประเทศก็ว่าได้ ประวัติส่วนตัวของหลวงพ่อแก้วมีความมืดมน หรือมีความเป็นตำนานเป็นส่วนใหญ่ สำหรับการสร้างพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วอยู่ในราวพ.ศ. สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบ คือหลังการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตารามไม่กี่สิบปี มีทั้งพิมพ์มาตรฐาน พิมพ์หลังแบบ และพิมพ์ลอยองค์ หรือที่เรียกกันว่ารุ่นแรกซุง กล่าวกันว่าท่านมอบพระปิดตาให้แก่ผู้นำซุงมาให้ ซึ่งอาจเป็นลูกศิษย์แถบจังหวัดชลบุรี หรือชาวบ้านจากจังหวัดเพชรบุรีก็ได้ เพราะมีผู้เคารพนับถือท่านทั้งสองจังหวัด พระปิดตาของหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวัลย์ เป็นพระปิดตารุ่นโบราณ เป็นต้นแบบของพระเนื้อผงของจังหวัดชลบุรี เช่น พระปิดตาหลวงปู่ภู่วัดนอก พระปิดตาหลวงปู่เจียมวัดกำแพง พระปิดตาหลวงพ่อโตวัดเนินสุทาวาส พระปิดตาหลวงปู่ครีบวัดสมถะ พระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ได้รับความนิยมสูงสุดในบรรดาพระปิดตาเนื้อผงด้วยกัน ซึ่งคงเนื่องมาจากความหายากและกิตติศัพท์เลือกอำนวยโชคลาภเมตตามหานิยมที่เลื่องลือกันมาหลายชั่วคนแล้ว